สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ยายตุ้มทุกๆคน เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลิน เอฟ ซี หมอลำเสียงสะออนค่ะ วันนี้นะคะทำคลิปตอนเย็นๆค่ะพี่น้องมาพบกับ เอฟ ซี ยายตุ้มนะคะ ตอนกลางวันเอาคลิปเก็บผักหวานลงให้ชมนะคะพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆเม้นหลายๆคนนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจยายตุ้มค่ะนะคะ ไปเก็บผักหวานอยู่ในสวนเจ้าของค่ะ ปลูกไว้แล้วก็ไปเก็บค่ะพี่น้อง ไปนำเก็บนำหลังค่ะเจ้า โอ้ยเจ้าของตัวจริงไปเก็บก่อนแล้วนะคะ พี่น้องมื้อนี้บ่ได้หลายปานใดแต่ว่าได้ยอดงามงามค่ะพี่น้องยอดอ่อนอ่อนมันออกใหม่เนาะค่ะ ไปเอานำหลังเพิ่นก็เลยได้ยอดเพิ่นมันออกใหม่ๆค่ะพี่น้องก็สิเอามาแกงใส่ไข่มดแดงแกงใส่หน่อไม้ค่ะพี่น้องแซ่บนะคะ ยอดอ่อนๆตอนเก็บนี่ก็หวานหวานค่ะพี่น้องซิมกินดิบก็ได้ค่ะพี่น้องหอมหอมค่ะ มันสดๆเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ก็ได้ลงให้ดูนะคะ ตอนกลางวันนะคะสำหรับเย็นวันนี้ก็มาขึ้นหัวข้อคลิปว่าเป็นสาวแล้วนางเอกน้อยนะคะ พี่น้องมื้อนี้ซุมเพิ่นนะคะหมอลำเพชรลำเพลินก็พระเอกนางเอกบางท่านนะคะ ไม่ได้ไปทุกคนนะคะ เป็นบางคนนะคะ ไปรำถวายปู่รำบวงสรวงที่สำนักปู่หลวงราชนะคะเพื่อนเราเนาะบ้านคำยางตำบลชัยวานอำเภอชัยวานจังหวัดอุดรธานีค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวท้ายๆคลิปยายตุ้มสิเอาบรรยากาศลงให้เบิ่งจักน้อยนึงนะคะ ให้เครดิตช่องผู้ใหญ่บ้านสายจวด Official นะคะ ถ้าเพิ่นมาเห็นคลิปยายตุ้มแล้วเพิ่นสิเว้าใส่ก็บ่เป็นหยังค่ะ ให้เพิ่นเว้าใส่โลดว่าไปเอาคลิปเพิ่นมาลงบ่ค่ะก็ขออนุญาตผ่านคลิปสั้นๆของยายตุ้มเนี่ยแหละค่ะเนาะความหวังดีค่ะ อยากช่วยประชาสัมพันธ์นะคะ เพื่อไม่ให้วงมันเงียบค่ะนะคะ เพื่อให้ เอฟ ซี ได้ติดตามนะคะวันนี้ก็ไปบวงสรวงก็เพลงประจำเพลงมาร์ชประจำวงของหมอลำเพชรลำเพลินค่ะเนาะและเพิ่นก็มีหมอลำซิ่งนะคะพี่น้องหมอลำซิ่งเล่นกลางเวนคือสีฮ้อนนะพี่น้องเป้ยเหงื่อไหลไคลย่อยนะคะ พี่น้องกะได้ทิปดีมากเลยนะคะ พี่น้องเจ้าภาพเพิ่นใจดีค่ะ ก็ดีใจกับหมอลำเพชรลำเพลินนะคะ พี่น้องเนาะแล้วก็วันที่หกว่าจะออลสั้นบอกคะออลสั้นเว้าขออนุญาตนะคะ <laughs> ขออนุญาตคุณย่าสุภาพนะคะใส่คำออลสั้นใส่คำคือคุณย่าสุภาพเว้านะคะ พี่น้องวันที่หกนะคะ เพื่อคัดเลือกศิลปินเข้าสู่วงหมอลำเพชรลำเพลินแล้วก็วงหมอลำเสียงสะอ่อนนะคะ พี่น้องในฤดูกาลต่อไปนะคะ ผู้ใดมีความสามารถร้องรำทำเพลงกะ คิดว่าเสียงดีพอใช้ได้ก็ไปออลสั้นเลยค่ะในวันที่หกค่ะ อยู่สำนักงานสำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินค่ะ โดยเฉพาะแม่โมโม่นะคะ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินนะคะ แม่โมโม่แม่สศิภาแม่น้อยนะคะ พี่น้องเสียงดีค่ะพ่อบ้านใจกล้ากับปู่เชษนะคะอ่า สิเว้าหยังเนาะบ่าวเด่นเนาะว่าบ่าวเด่นบ่าววิทย์นะคะ ปู่เย็นปู่เชษเสียงดีเมิดค่ะพี่น้องไปเด้อพากันไปออลซันเด้อค่ะ สิไปออลซันเข้าเสียงสะโอนหรือสิเข้าพิลเพลินหรือสิเข้า ดังวืกบันเทิงศิลป์ก็นะคะ ติดตามทุกช่องทางของ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินค่ะช่วงนี้กำลังออลซันกันนะคะ นักร้องรุ่นลายคลามค่ะรุ่นยุค แปดสิบ เก้าสิบ นะคะมีแต่คนเสียงดีดีนะคะพี่น้อง เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลิน ไม่ธรรมดานะคะไม่ธรรมดาโดยเฉพาะแม่โมโม่นะคะนางเอกเก่าเสียงดี ดีพี่น้อง เสียงดีมากนะคะไปออลซันติดแน่นอนแล้วก็ถ้ากลับไปร้องไปลำแม่โมโม่อนาคตไกลนะคะ เอฟ ซี สิหลายหลาย คือกันกับแม่ดวงดาวนะคะ ยายตุ้มขอแนะนำเด้อแม่โมโม่เด้อค่ะถ้าบ่ติดภาระอย่างทางบ้านครับ กลับไปเป็นหมอลำอีกก็จะโด่งดังนะคะเพราะเสียงดีลำม่วนร้องม่วนค่ะพี่น้องนะคะ ม่วนค่ะพี่น้องช่วงนี้ช่อง ช่องอ่า พ่อบ้านใจกล้าหลายๆช่องนะคะ ช่องจ่าโอช่อง พีวิทย์ช่องโก้สายจอบนะคะหลายๆท่านหลายๆคนเสียงดีค่ะพี่น้องนะคะ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินค่ะบ่ธรรมดา มื้อนี้กับยายตุ้มก็ได้ไปเบิ่งคลิปของผู้ใหญ่บ้านสายจวดค่ะ นางเอกน้อยนีน่าอภัสรานามวงศาร้องอยู่ทางหลังกับแม่พรพิรดีนะคะพี่น้องสูงอยากซ้ำแม่แล้วนะพี่น้อง ผมยาวสลวยนะคะโอ้เป็นสาวแล้วนะคะสิบขวบเองค่ะพี่น้อง ปีหน้าสิเป็นสาวกว่านี้สิบสองนี่จบปหกนี่ <coughs> ขออภัยค่ะ ถ้าจบปหกอายุสิบสองนี่น่าจะสูงเท่าแม่พรพิรดีนะคะพี่น้อง เป็นสาวแล้วน้องนีน่านะคะพี่น้องนะคะนางเอกน้อยความหวังของ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินไทยเฮานะคะไปติดตามชมเด้อ เอฟ ซี ไทยเฮานะคะช่องผู้ใหญ่บ้านสายจวดนะคะพี่น้องค่ะไปติดตามนะคะ วันนี้ลำบวงสรวงปู่นะคะ ปู่ ปู่หลวงลาดบอกค่ะพี่น้องปู่หลวงลาดเนาะบ้านคำยางตำบลชัยวาน อำเภอชัยวานจังหวัดอุดรธานีค่ะ เอฟ ซี ไทยเฮากับขึ้นฮอดกันนะพี่น้องเนาะค่ะ หยุดหลายวันค่ะหมอลำเพชรลำเพลินเจอกันวันที่เก้านะคะพี่น้องวันที่เก้าเล่นอยู่อยู่ใสพี่น้องไปติดตามเด้อค่ะพี่น้อง สุรินทร์บอกคะหรือว่าจังใดเนี่ยล่ะนะคะพี่น้องงานเจ้าภาพเมิดนะคะเดือนในเดือนเมษายนนี้สิบกว่างานค่ะพี่น้องก็ พอได้ป่นได้เจลนะคะหมอลำเพชรลำเพลินนะคะ สำหรับคลิปนี้ยายตุ้มก็ มาพูดเรื่องน้องนีน่าเนี่ยแหละค่ะพี่น้องเป็นสาวแล้วนะคะ แววออร่าสวยนะคะพี่น้องน้องนีน่ามีความเป็นธรรมชาตินะคะ เกิดอยู่ในวงหมอลำโตอยู่ในวงหมอลำนะคะ กินนอนอยู่ในวงหมอลำมาตั้งแต่อยู่ในท้องตั้งแต่น้อยจนณปัจจุบันสิบขวบแล้วนะคะพี่น้อง สายเลือดหมอลำเพลินโดยแท้นะคะ นีน่าน้อยอภัสรานามวงศายายตุ้มก็ เอ็นดูนางนะคะพี่น้องเนาะค่ะ เหมือน เอฟ ซี หลายๆคนนั่นแหละค่ะนะคะ ที่เราอยู่กับเพชรลำเพลินตอนนี้ก็ถ้าน้องนีน่าเติบโตนี่แหละค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ผู้ใดไปแน่นะคะลำบวงสรวงมื้อนี้ผู้ใดล่าแน่มีภารกิจอย่างแน่กลับไปติดตามดูนะคะพี่น้องนะคะ ว่าพระเอกนางเอกคนไหนไปบ้างนะคะ ผู้ใดบ่ได้ไปเพิ่นกะลาติดภารกิจนะคะ กะจักสิท้ายคลิปนี้กะจักสิแสดงความยินดีหรือสิแสดงความเสียใจกับ พระเอกดีโดกับพระเอกโตโต้นะคะพี่น้องเพิ่นติดทหารนะคะ สำหรับพระเอกโดโดติดพัดสองค่ะโตโต้นี่น่าจะ เรียนรอดอนะคะพี่น้องน่าจะเอาหลักฐานการเรียนรอดอการฝึกนี่ไปยื่นนะคะ ก็คงไม่ได้ติดนะคะพระเอกดีโดเอ้ยพระเอกโตโต้ส่วนพระเอกดีโดก็ ก็คงจะเป็นเหมือนพระเอกบอมนะคะติดพัดสองค่ะพี่น้องฝึกแค่เดือนหรือสองเดือนเนี่ยค่ะจ่าโอว้าวนะคะพี่น้องแล้วก็สามารถกลับออกมาร้องรำได้เหมือนพระเอกบอมนะคะพี่น้องเอา ทำหน้าที่ลูกผู้ชายเนาะพระเอก ดีโดนะคะ จะได้เข้มแข็งแข็งแรงแล้วก็ ไปฝึกไปรับระเบียบวินัยต่างๆจะได้มาใช้ในชีวิตของตัวเองทหารเขาเจ้ามีระเบียบวินัยสูงนะคะพี่น้องค่ะ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะชายชาติชาตรีนะคะชายอกสามศอกรับใช้ชาตินะคะพี่น้องเดี๋ยวนี้สบายค่ะพี่น้องบ่ต้องอยู่เต็มสองปีนะพี่น้องเนาะ ฝึกแค่เดือนสองเดือนแล้วก็สามารถกลับออกมาปฏิบัติ หน้าที่ปฏิบัติ งานต่างๆของเราได้นะคะพี่น้องค่ะก็ดีนะคะพี่น้อง หลายๆอย่างมันก็ดีขึ้นนะคะพี่น้องกฎระเบียบต่างๆค่ะ ก็แสดงความยินดีนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะค่ะจะได้ปฏิบัติ หน้าที่สมชายชาตรีเนาะพระเอกโดโดนะคะ ก่อนเพื่อนสิไปพัดสองก็โอ้ยได้ออกตั้งหลายงานค่ะพี่น้องเดือนพฤศจิตุลาพฤศจิกาพุ่นเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ก็ได้ซ้อม ได้ซ้อมได้แสดงของปลายฤดูกาลที่สามแล้วก็ได้ซ้อมสกีซ้อมลำเรื่องใหม่ของฤดูกาลที่สี่นะคะ กลับออกมาก็ขึ้นแสดงเลยนะคะพี่น้องก็อยู่ในค่ายก็ซ้อมไปในตัวเหมือนพระเอกบอมนะคะพี่น้องมันจะมีเวทีให้แสดงอยู่นะคะในค่ายทหารเพิ่นก็มีนะคะสันทนาการนะคะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ยายตุ้มบอกว่าหลายค่ะมาพบ เอฟ ซี เพียงเท่านี้นะคะคลิปสั้นๆค่ะ มื้ออื่นก็อาจจะไปเก็บผักหวานอีกนะคะพี่น้อง <laughs> เนาะค่ะปลูกไว้แล้วก็ไปเก็บค่ะพี่น้องคันบ่เก็บมันก็สิแก่ก็เสียดายเนาะพี่น้องเนาะค่ะอย่าลืมติดตามชมนะคะคลิปเก็บผักหวานของยายตุ้มนะคะก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะที่ยังให้กำลังใจยายตุ้มอยู่นะคะ คิดดีพูดดีทำดีค่ะชีวิตเป็นสุขแน่นอนค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ยายตุ้มก็เช่นกันนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกๆคนนะคะ อากาศร้อนรักษาสุขภาพนะคะ เดี๋ยวจะเป็นฮีทสโตรกอย่าตากแดดนานแดดร้อนค่ะพี่น้องแดดร้อนแรงเนาะ ภาวะโลกร้อนกะรักษาสุขภาพอาหารการกินกะระวังเด้อค่ะฤดูร้อนเนาะเชื้อโรคเยอะนะคะ น้ำคงน้ำแข็งนี่กะเนาะพี่น้องค่ะ พยายามระมัดระวังนะคะ เดินทางไปไหนก็อาหารการกินกะระวังเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เจอกันเพียงเท่านี้นะคะ ชมบรรยากาศรำบวงสรวงของหมอลำเพชรลำเพลินท้ายคลิปสักเล็กน้อยแล้วก็จากกันเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย